คุณรู้สึกไหมครับ เหมือนทุกคนกำลังวิ่งไปข้างหน้า มีแต่เราที่หยุดนิ่งอยู่กับที่ ความรู้สึกนี้มันมักจะคืบคลานเข้ามาในใจเราเสมอ โดยเฉพาะในวันที่เราเปิดดูชีวิตของคนอื่น เห็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน บางคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือเดินทางไปในที่ที่เราได้แต่ฝันถึง ถ้าเราก็อดไม่ได้ที่จะหันกลับมามองตัวเองแล้วก็ถอนหายใจเบาๆ พร้อมกับคำถามที่ดังก้องอยู่ในหัวว่า แล้วเราล่ะทำไมเรายังย่ำอยู่กับที่แบบนี้ ความรู้สึกที่เหมือนถูกทิ้งไว้ข้างหลัง มาเป็นความรู้สึกที่หนักอึ้งและบั่นทอนกำลังใจอย่างไม่น่าเชื่อ มันทำให้เราตั้งคำถามกับคุณค่าในตัวเอง เริ่มสงสัยในเส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่ ว่ามันถูกต้องแล้วจริง ๆ หรือเปล่า เราพยายามเร่งฝีเท้า อยากจะวิ่งให้เร็วเท่าคนอื่น อยากจะไปให้ถึงจุดที่พวกเขายืนอยู่บ้าง แต่ยิ่งเร่งเท่าไหร่ ก็เหมือนยิ่งเหนื่อย ยิ่งท้อ และยิ่งรู้สึกว่าตัวเองห่างไกลจากเส้นชัยมากขึ้นเท่านั้น แต่ผมอยากให้คุณผู้ฟังครับ ลองหยุดพักสักครู่หนึ่งครับ หยุดวิ่งแล้วลองมองภาพกว้างๆดูอีกครั้ง ความจริงแล้วชีวิตของคนเรา มันไม่ใช่การแข่งขันวิ่งร้อยเมตร ที่ใครถึงก่อนคือผู้ชนะ แต่ชีวิตมันคือการเดินทางไกล คือการวิ่งมาราธอนที่ไม่มีใครกำหนดเส้นชัยไว้ให้เราเลยแม้แต่น้อย คนที่ออกตัวเร็ว วิ่งนำไปก่อน ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไปถึงปลายทางได้ดีกว่าเสมอไปหรอกครับ เพราะการวิ่งเร็วในช่วงแรกนั้น มันใช้พลังงานมหาศาล และหลายครั้งที่เรารีบวิ่งไปข้างหน้า โดยที่ยังไม่ได้เตรียมตัวให้ดีพอ เราอาจจะหมดแรง ล้มลงกลางทาง หรืออาจจะวิ่งไปผิดทิศผิดทางจนหลงไปไกลก็ได้ ในทางกลับกัน คนที่ค่อยๆเดินอย่างช้าๆ แต่มั่นคง คนที่ใช้เวลาระหว่างทางเพื่อเรียนรู้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ คนที่ไม่ได้มองว่าใครจะนำหน้าไปไกลแค่ไหน แต่มองแค่ก้าวของตัวเองในปัจจุบัน คนกลุ่มนี้ต่างหากครับ ที่มักจะไปได้ไกลกว่า และไปถึงจุดหมายที่สวยงามกว่าเสมอ เพราะทุกย่างก้าวที่พวกเขาเดินช้าๆนั้น มันเต็มไปด้วยการเรียนรู้
คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ เวลาที่เราเร่งรีบทำอะไรสักอย่าง เรามักจะมองเห็นแค่เป้าหมายข้างหน้า จนลืมที่จะมองรายละเอียดรอบตัว เราอาจจะสร้างตึกสูงได้ในเวลาอันรวดเร็ว แต่ฐานรากของมันอาจจะไม่แข็งแรงพอที่จะทนทานต่อพายุที่โหมกระหน่ำได้ ในทางจิตวิทยาพัฒนาการ เขาเรียกสิ่งนี้ว่าการมี growth mindset หรือว่ากรอบคิดแบบเติบโต คนที่โตช้าในสายตาคนอื่นแท้จริงแล้วเขาไม่ได้ช้าครับ แต่เขากำลังใช้เวลาเพื่อเรียนรู้ในเชิงลึก เขากำลังทำความเข้าใจกับรากฐานของสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ ทุกปัญหาที่เจอทุกอุปสรรคที่ผ่านเข้ามา มันไม่ใช่แค่สิ่งที่ต้องรีบแก้ไขให้มันจบๆไป แต่มันคือบทเรียนล้ำค่าที่ช่วยให้เขาแข็งแกร่งขึ้น เข้าใจโลกมากขึ้น การเติบโตของเขาจึงไม่ใช่การพุ่งสูงขึ้นไปอย่างรวดเร็ว แต่เป็นการหยั่งรากลึกลงไปในดินอย่างช้าๆ แต่มั่นคง มันคือการซึมซับและทำความเข้าใจ ไม่ใช่แค่การท่องจำเพื่อไปให้ถึงจุดหมาย การเติบโตแบบนี้มันอาจจะใช้เวลานานกว่าคนอื่น ไม่ได้เห็นผลลัพธ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจในทันที แต่มันคือการเติบโตที่ยั่งยืนครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่รากฐานของเราแข็งแรงแล้ว ต่อให้วันข้างหน้าจะต้องเจอกับลมพายุที่รุนแรงแค่ไหน เราก็จะยังคงยืนหยัดอยู่ได้อย่างสง่างาม ชีวิตของคนเราแต่ละคนมีจังหวะเวลาเป็นของตัวเองครับ ไม่มีใครเร็วไปและไม่มีใครช้าไปหรอก บางคนอาจจะใช้เวลาแค่ สาม ปีในการสร้างธุรกิจจนประสบความสำเร็จ เพราะเขาอาจจะเจอโอกาสที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสม แต่ในขณะเดียวกันบางคนอาจจะต้องใช้เวลาถึง สิบ ปี เพื่อที่จะค้นหาตัวเองให้เจอจริง ๆ เพื่อที่จะเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่มีความหมายกับชีวิตของเขาอย่างแท้จริง ซึ่งทั้งสองเส้นทางนี้ไม่มีใครผิดใครถูกเลยนะครับ การใช้เวลา สิบ ปีเพื่อเข้าใจตัวเองมันไม่ใช่การเสียเวลา แต่มันคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิต เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าใจตัวเองอย่างถ่องแท้แล้ว เราจะรู้ว่าเราควรจะเดินไปในทิศทางไหน เราจะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ออกมาจากแก่นแท้ของตัวตน ไม่ใช่การวิ่งตามกระแสสังคมที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา การเดินทางที่ยาวนานเนี่ยมันได้ขัดเกลาให้เรากลายเป็นคนที่ลุ่มลึกขึ้น อดทนมากขึ้น และเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆ ได้อย่างแท้จริง ดังนั้นอย่าเอาไม้บรรทัดของใครมาวัดชีวิตของเราเลยครับ เพราะเราแต่ละคนต่างก็มีเส้นทางและบทเรียนที่ต้องเรียนรู้แตกต่างกันไป ตราบใดที่เรายังคงก้าวเดินไปข้างหน้าบนเส้นทางของเราเองก็ไม่มีคำว่าช้าเกินไปหรอกครับ
ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณผู้ฟังยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่สำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ หรือยังไปไม่ถึงไหนเมื่อเทียบกับคนอื่น ผมอยากจะบอกว่าไม่เป็นไรเลยครับ ไม่เป็นไรจริง ๆ ความสำเร็จมันไม่ได้วัดกันที่ว่าเราไปถึงจุดหมายตอนอายุเท่าไหร่ แต่มันวัดกันที่ว่า ระหว่างทางเราได้เรียนรู้อะไรมาบ้าง และเรามีความสุขกับเส้นทางที่เราเลือกเดินมากแค่ไหน สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ความเร็ว แต่คือการที่คุณยังคงเดินต่อ ขอแค่คุณยังมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ยังคงก้าวเดินไปข้างหน้าทีละก้าวอย่างมั่นคง แม้ว่าก้าวนั้นมันจะเล็กน้อยและเชื่องช้าในสายตาใครๆก็ตาม เพราะระยะทางของชีวิตมันไม่ได้วัดจากความเร็วที่ปลายเท้า แต่มันวัดจากความแข็งแกร่งของหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต่างหาก หัวใจที่ยังคงเต้นอยู่ในอก และบอกกับเราเสมอว่า ไม่เป็นไรนะ พรุ่งนี้เรามาเริ่มกันใหม่ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ ที่จะทำให้การเดินทางของเรามีความหมาย เพื่อให้คุณผู้ฟังเห็นภาพมากขึ้น ผมขอยกตัวอย่างสมมติขึ้นมานะครับ ลองนึกถึงเชฟสองคน คนแรกเรียนรู้สูตรอาหารยอดนิยมอย่างรวดเร็ว สามารถทำอาหารตามเทรนด์ได้ทุกอย่าง เปิดร้านอาหารและโด่งดังในเวลาไม่นาน ลูกค้าเข้าร้านมากมายเพราะความแปลกใหม่ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เทรนด์อาหารเริ่มเปลี่ยนไป เขาก็ต้องคอยวิ่งตามเทรนด์ใหม่ๆอยู่เสมอ เพราะพื้นฐานในการทำอาหารของเขายังไม่ลึกพอที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นของตัวเองจริง ๆ ได้ ในขณะที่เชฟคนที่สองเขาใช้เวลาหลายปีในการทำงานเป็นลูกมือในครัว ค่อยๆ เรียนรู้พื้นฐานทุกอย่าง ตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบ การหั่น การควบคุมไฟ ไปจนถึงการเข้าใจรสชาติของวัตถุดิบแต่ละชนิดอย่างลึกซึ้ง เขาอาจจะดูเหมือนเติบโตช้ากว่าคนแรกมาก ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังในทันที แต่เวลาหลายปีที่เขาทุ่มเทไปนั้น มันได้สร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับเขา เมื่อถึงเวลาที่เขาพร้อมที่จะเปิดร้านของตัวเอง เขาสามารถรังสรรค์เมนูที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองขึ้นมาได้ โดยไม่ต้องวิ่งตามใคร เพราะเขามีความเข้าใจในแก่นแท้ของการทำอาหาร ร้านของเขาอาจจะไม่ได้โด่งดังในชั่วข้ามคืน แต่กลับเป็นร้านที่ลูกค้าแวะเวียนกลับมาเสมอ เพราะรสชาติที่คงที่และมีเรื่องราว เชฟคนนี้อาจจะโตช้า แต่เส้นทางอาชีพของเขาในระยะยาวนั้น มั่นคงและไปได้ไกลกว่ามากครับ เรื่องราวนี้ก็เปรียบเสมือนชีวิตของเรานั่นแหละครับ การรีบร้อนไปข้างหน้าอาจจะทำให้เราถึงเป้าหมายได้เร็ว แต่การค่อยๆเดินอย่างเข้าใจ จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้อย่างยั่งยืน และมีความสุขมากกว่า ท้ายที่สุดนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังจำไว้เสมอครับว่า อย่าเร่งโตให้เหมือนใคร เพราะต้นไม้แต่ละต้นใช้เวลาเติบโตไม่เท่ากัน บางต้นอาจจะใช้เวลาไม่นานก็ผลิดอกออกผล แต่บางต้นอาจจะต้องใช้เวลาหลายปี กว่าจะหยั่งรากลึกและเติบโตแข็งแรง พอที่จะยืนต้นตระหง่านได้ แต่ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้แบบไหน ทุกต้นต่างก็มีความสวยงามในแบบของตัวเอง และมีคุณค่าในจังหวะเวลาของตัวเองเสมอ เพื่อเป็นการทบทวนเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ผมอยากจะสรุปสั้นๆว่า ความรู้สึกว่าตัวเองตามหลังคนอื่นนั้น เป็นเรื่องปกติที่ใครๆก็รู้สึกได้ แต่สิ่งสำคัญคือการเปลี่ยนมุมมองว่าชีวิตไม่ใช่การแข่งขันวิ่งเร็ว แต่คือการเดินทางไกล การเติบโตอย่างช้าๆทำให้เราได้เรียนรู้เชิงลึกและสร้างรากฐานที่มั่นคง ชีวิตแต่ละคนมีจังหวะเวลาของตัวเอง ไม่มีใครช้าเกินไปตราบใดที่ยังเดินอยู่บนเส้นทางของตน และสุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ความเร็ว แต่คือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้และยังคงก้าวเดินต่อไป โตช้าได้แต่ขอให้มั่นคงในทางของเราเอง
ถ้าคุณผู้ฟังชอบเรื่องราวและเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้เรารู้ว่าคุณอิน กด subscribe เพื่อไม่พลาดทุกความลึก และกดกระดิ่งไว้เลยครับ เพราะคลิปใหม่มาเมื่อไร คุณจะรู้คนแรก อยากแลกเปลี่ยนความเห็น หรือมีอะไรในใจก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย ผมอ่านทุกคอมเมนต์และจะทยอยตอบให้แน่นอน แล้วเจอกันคลิปหน้าที่ลึกกว่าเดิม DeepSeed คนลึก ขอบคุณที่อยู่ลึกมาด้วยกันครับผม